ทุกคนที่นี่คืออะไรเอ่ย ก็คือรัตนบุรีโฮมสเตย์ที่จังหวัดจันทบุรี รูปร่าง บ้านทรง สไตล์ล้านนา สวยงดงาม อยู่บนทะเลสาบ สามารถเดินโดยรอบถึงกัน บ้านหลังคาเป็นชั้นๆ งดงามตระการตาเป็นอย่างยิ่ง ที่นี่สามารถที่จะมาพักได้ มีห้องหลายขนาดด้วยกัน และที่สำคัญเลยนะ มีร้านกาแฟเครื่องดื่มเนี่ยถูกมากเท่ากับราคาข้างนอกเลย ไม่ได้แพงอะไรเลย รสชาติก็ดีด้วย หากไปจันทบุรีลองไปแวะที่นี่สิรสหรูอลังการสวยงามมาก เป็นไงครับ ผมแนะนำสถานที่ที่ไปพักที่จันทบุรีให้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็พาเดินดูรอบๆโฮมสเตย์แห่งนี้นะครับ ว่างดงามเพียงใด เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็คงจบ แนะนำเพียงเท่านี้ สวัสดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับ เป็นอะไรคอยติดตามกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ